มาดูฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสนั้นเป็นรัฐเดี่ยวเหมือนไทยนะครับเป็นรัฐเดี่ยวเหมือนไทย มีการปฏิรูปการเมืองครั้งสำคัญนะครับภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกันนะครับ การปฏิรูปนะครับของฝรั่งเศสนั้นนะครับมีการปฏิรูปโดยใช้อะไรครับโดยใช้ระบบรัฐสภาบวกกับระบบประธานาธิบดีบุคคลผู้มีบทบาทสำคัญในการเข้ามาปฏิรูปก็คือนายพลโดโกนะครับ นายพลโดโกนั้นได้เข้ามาปฏิรูปประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเชื่อมโยงว่าเชื่อมโยงกับฐานรากอย่างไรนะครับ ในรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสนะครับในมาตรา 24 บอกว่ารัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับเลือกโดยตรงนะครับ ส่วนวุฒิสภาได้รับการเลือกตั้งโดยทางอ้อม วุฒิสภาเป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งสาธารณรัฐนะครับ ชาวฝรั่งเศสซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่นอกสาธารณรัฐย่อมมีตัวแทนในวุฒิสภา ประเด็นที่จะชี้ให้เห็นตรงนี้ก็คืออะไรครับวุฒิสภานั้นมีฐานรากมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและใช้ระบบอะไรครับใช้ระบบการเลือกตั้งทางอ้อมเพื่อไปเป็นวุฒิสภาเราจะเห็นได้ว่านะครับการที่วุฒิสภาเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปคานกับส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเชื่อมโยงมาจากฐานรากนะครับแล้วก็ถ้าเราดู นะครับวุฒิสภามีจำนวน321คนมีวาระ9ปีใช้ระบบการเลือกตั้งทางอ้อมผ่านสมาชิกสภาองค์กรตัวแทนประชาชนในระดับต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดยึดโยงที่เชื่อมโยงมาจากฐานรากและเชื่อมโยงไปสู่โครงสร้างสถาบันการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับว่าฝรั่งเศสนั้นได้สร้างระบบกึ่งประธานาธิบดีเพื่อแก้ปัญหาระบบการปกครองที่มีความอ่อนแอไม่สามารถแก้วิกฤตประเทศได้แล้วก็สร้างนะครับระบบนะครับสองสภาโดยเชื่อมโยงสภาที่สองหรือวุฒิสภาเนี่ยกับท้องถิ่นนะครับโดยให้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งในทางอ้อมนะครับเพราะฉะนั้น สังคมของฝรั่งเศสก็มีดุลยภาพนะครับในการที่จะถ่วงดุลฝ่ายต่างๆนะครับ